มาแล้ว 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 <laughs> พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยามสายๆ ไม่ใช่ข้าวเช้านะครับ เป็นข้าวสาย พบกับสุขใจอิสานบ้านนา <coughs> วันนี้ค่อนข้างจะร้อนแต่เช้าเลย มา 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 กินข้าว กินข้าว ได้ต้มอะไรเนาะวันนี้พ่อครัว ฮะ
เครื่องใน
เครื่องใน เครื่องในอะไร คูโบต้าบ่
คูโบต้า เครื่องในแมคโคร
เออ สลอដាក់គ្រឿងគឺទៅហត់ទិនหน่อย <laughs> គ្រឿងទូហ៎ បាទ សូមជម្រាបសួរម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នាเด้อ បាទ មកហូបបាយជុំគ្នានេះ ឯណាអ្នកនៅខាងឆុងចោមក នេះមកបក់រុយ
ហូបបាយបង
ច្រើនណាស់ วันนี้หนึ่งเมนู ต้มปีก ต้มปีก ต้มปีกไก่ พร้อมบิน
ตอนใจละอ่อนี่ อะไร อะไรกันละอ่อ
โอ้ แซ่บเว้ย
ตอนใจตัว
เออ แต่เราใส่กระทะไว้ แมงวันมันตอม เออ ผัดแล้ว
แซ่บ เทใส่หม้อ
แซ่บ ไว้ตัว แมงวันยังบ่ตอมเนาะ
ตอนใหญ่ๆ เลย ยกเอาเลย อ่ะ งั้นอะไร
กะเพรา กะเพราเครื่องใน
อ๋อ กะเพรา กะเพรา โอ้ สองเมนูตัวนี้ สองเมนูต้ม ผัด
ปิดไว้บัด เออ นั่นละ
ผัดต้ม
เอาวันนี้มันนี่ จับอันนี้ครับ มัน
แซ่บๆ คือเก่า
เข้ามาดอก
บ่ต้องอีหยังมากมายเด้อครับ มา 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 เอา ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ครับ สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าว
แอดสายซิ่งครับ <laughs> เมาสายดัน กินยามใด
เสพยามนั้น
เดี๋ยว
พบกันอีกเช่นเคยเด้อครับนี่ อยู่กินแบบ อยู่ไร่อยู่นาเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ นี่เอาจานเปล่ามาใส่ โอ้ กินพริกหน่อยนะ
ให้จักแล้วเนาะ โทรมาแล้ว
อยู่ง่ายกินง่าย เอาไหนคนฝั่งนู้นน่ะทางหญ้า มันล่ะ
ข้าวเนาะ
กินข้าวเหมือนกันหรอ ฝั่งนี้เขาถากหญ้าเอาเนาะ ดีนะ ไม่ฉีดยาโอ้ถ้าฉีดยาอยู่ไม่ได้เราร้อนอย่างนี้ด้วยเรา เมาเลยแหละ
ยาอยู่ข้างนอก
เหม็น จับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเด้อ ที่อยู่ที่กิน อยู่ป่าอยู่เขา อยู่ไร่อยู่นานี่แหละเนาะ แต่เมา อยากกลับบ้านไหม อยู่แบบนี้บ่ โอ้แต่ว่า มาทางนี้ไม่ได้หนูเลยเนาะ นี่เด้ก็ว่าโอ้ยบ่อึดบ่อยากก็ว่าอยู่ไปสารคามนี่ได้กินแน่หนู เนี่ย
ยะ
มาพอดผ้าไปเขาปลาเนาะ หาเขาไปเลย
หนูไม่กล้ามาเลยป่า
ไม่ปลา
ตัวตลาดตัวตลาด
หนูเลยว่ากล้ามากเลย
ไปหนองคายก็พอได้กินอยู่ ได้สองตัวได้แหละ พอได้อมอยู่ มานี่อดเลย ได้ไก่ป่าตัวหนึ่งเมื่อวาน ไก่หลง เฮ้ย ไก่
อ๋อ
ไม่ละ ยางหากินเซ้ยอยู่ ทีเดียวไปเรียกน้ำหรือเบิ้งส่ง ไปแถปลุกยังมือเสาเนาะ
อ๋อ
ได้ไก่ลงมาตัวหนึ่งไม่กล้าฆ่าต้มนะ ลงมาจากไหนไม่รู้ ตัวปักเอฟเลย มา ขันให้ฟังดิ ไก่ตัวผู้
เงียบรู้เด้อ
นั่นแหละก็ปลุกเนาะ ตะเมา นอนกับไก่เด้อเจ้า บ่มีคู่นอน นอนกับไก่
ฝาบินบ่
ฝาบิน
ไอ้แต่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ฝูงบินต่ำ เมนูวันนี้ไม่มีผัก โอ้ น้ำซุปอะไร เจริญอาหาร มาแล้ว วัด
ไป ไป
โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปนี้
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บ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 
สำลา สำลา
สูตรครับ สูตร สูตรคือเก่าครับ นี่ก็สูตรครับ
หมูเจก็สู้เลย ជម្រាបលាសិន จุงกะเด้อ បាទ สวัสดี